สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบพ้อกับบ่าวโทนครับมื้อนี้มาที่ปากทางเข้าวัดบ้านปะอางนะครับนี่ เพราะว่าอยู่ปากทางเข้าวัดบ้านปะอางเนี่ย จะมีศาลปู่ตานะครับ บ่าวโทนมารอบที่แล้วนะครับ มาขอโชค มาไหว้ปู่นะครับ แล้วก็นำน้ำมาไหว้ น้ำแดงกับน้ำเปล่าเรานี่ฮะเฮานี่แหละครับพี่น้องนำมาไหว้แล้วก็ขอโชคนำปู่นะครับ โดยขอจากเลขไมล์รถนะครับ ให้ปู่เพิ่นประทานเลขไมล์รถให้มีโชคให้เป็นตัวเลขนำโชค กะมามือหนึ่งนะครับ วันจันทร์ เลขไมล์รถไปออกลาวนะครับ ไปเที่ยวลาวสามมื้อซ้อนเลยนะครับ จันทร์พุธศุกร์เลย แล้วมื้อวันพุธกะมาจุดธูปขอโชค วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ที่ผ่านมาจุดธูปแล้ว ขอโชควันที่หนึ่งพฤศจิกาสิฮอดนี่ครับ ได้เลขเก้าแปดศูนย์นะครับ แล้วมื้อนี้ก็กลับมาไหว้ปู่อีกครับ แล้วก็ซื้อไม้กวาดมานำนะครับ เพราะว่าใบไม้มันหลายนะครับ พี่น้องแล้วก็บ่มีไม้กวาดกวาดนะครับ ก็เลยว่าซื้อไม้กวาดมาไว้ เพื่อได้มาก็สิมาปัดกวาดศาลปู่เรื่อยๆนะครับ เป็นความเชื่อของบ่าวโทนเองนะครับ ที่รู้สึกว่าปู่อยู่นี่เพิ่นให้โชคอีหลีครับ และก็ของแท้นะครับ ของจริง เพราะว่ามื้อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ พี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบแปด กลับมาจากขอนแก่นมืดนะครับ ทุ่มครึ่งกลับมาฮอดนี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เลยบ่ได้แวะ ก็เลยว่าคิดคิดในใจว่าปู่ให้บันดาลเลขไมล์รถไปฮอดบ้าน เป็นเลขไมล์รถตัวใดสิเสี่ยงโชคให้โชคไอ้ลาวมื้อนี้เด้อคิดว่า ไปฮอดบ้านเลขไมล์รถคือเจ็ดหนึ่งหกนะครับ พี่น้องเจ็ดหนึ่งหกซื้อขึ้นซื้อลงเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดลาวมื้อนั้นคือล่างหาหนึ่งนะครับ บนหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นี่คือบ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับพี่น้อง ขอแค่คิด ก็คือมันมาอีหลีครับ เป็นตัวเลขนำโชคอีหลีนะครับ มื้อนี้ก็เลยมาอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไหว้ปู่แล้วสิมาถ่ายเลขไมล์รถให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับว่าเลขไมล์รถวันนี้ ที่จะนำไปเสี่ยงโชคค่ำนี้กับวันศุกร์ค่ำนี้ สามสิบ ตุลากับวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาไอ้หนึ่งพฤศจิกาว่าจะเป็นเลขตัวใด รอติดตามนะครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นขอขึ้นไปไหว้ศาลปู่ตานะครับ นี่คือศาลปู่ตานะครับ ของบ้านปะอ้างนะครับ ครับ นี่คือศาลปู่ตานะครับ ศาลบ้านปะอางนะครับ ศาลปู่ตาบ้านปะอางนะครับ ปากทางเข้าวัดบ้านปะอางนะครับวันนี้ก็มาว่าขอโชคปู่นะครับ แล้วก็ได้ไม้กวาดนะครับ มาปัดทำความสะอาดศาลนะครับ นี่คือด้านหลังศาลครับ เป็นต้น ต้นไม้ใหญ่นะครับ บ่ฮู้ว่าต้นนี้หยังแต่ว่ามีต้นโพนะครับ ต้นโพต้นไทรขึ้นครอบนะครับ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง เห็นเลขตัวใด โศกไผมันมันครับ ของแบบนี้นี่ครับ ไม้กวาดกะเก็บไว้ครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาสิ เอาถุงขยะมาเก็บขยะนำนะครับ นี่รู้สึกว่าขยะจะมีหลายอยู่นะครับ เพราะว่าคนที่เพิ่นมาไหว้ที่หลังเพิ่นก็จะเก็บจากข้างบนโยนลงมาข้างล่างเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าจะมีขยะนะครับ รอบๆศาลด้านหน้าก็จะเป็นลิงนะครับ นี่หนุมานครับ แล้วก็จะมีสิงห์นะครับ มีช้างครับ นี่นี่ครับ เข้าไปข้างในก็จะเป็นวัดนะครับ วัดแล้วก็จะมีโรงเรียนนำนะครับ จะมีวัดแล้วก็มีโรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดบ้านปะอางนะครับ วัดบ้านปะอางนี่จะอยู่ที่ตำบลปราสาทเยอนะครับ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ห่างจากไพรบึงประมาณห้ากิโลนะครับ พี่น้อง ห่างจากตัวเมืองไพรบึงประมาณห้ากิโลนะครับ นะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเลขไมล์รถครับว่ามื้อนี้เป็นเลขตัวไหนนะครับ เลขไมล์รถจะเป็นเลขตัวใดนำไปเสี่ยงโชคกันมื้อแลงครับพี่น้อง ที่สปป.ลาวนะครับ นี่ครับ มารอบที่แล้ว เลขไมล์รถกับเลขอุณหภูมิภายนอกนะครับ อุณหภูมิภายนอกรอบที่แล้วคือสองเก้านะครับ รอบนี้คือสามศูนย์และเลขไมล์รถรอบที่แล้วนั่นคือหกศูนย์สองนะครับ รอบที่แล้วคือหกศูนย์สอง รอบนี้คือแปดห้าศูนย์นะครับ และรอบที่แล้วมาวันจันทร์นะครับ มาวันจันทร์เลขอุณหภูมิภายนอกสองเก้านะครับ วันจันทร์ออกพัฒนาสองเก้านะครับ วันพุธเลขไมล์รถมาวันจันทร์เลขไมล์รถหกศูนย์สองนะครับ วันพุธออกหกสองนะครับ วันศุกร์ออกสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ นี่คือมันเป็นความเชื่อนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ รอลุ้นว่าวันพุธคือวันนี้กับวันศุกร์จะมาตามเลขไมล์รถบอนะครับ เพราะว่าความเชื่อและความศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งครับบ่เสียหายนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ นี่คือแค่แนวทางนะครับบ่ได้ส่วนเชื่อนะครับ พี่น้อง ขอให้โชคให้มานสุผู้สุคนครับสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้และกดเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้มีโชคร่วมกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนพี่น้องเนื้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ